สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล เด้อค่ะเด้อ ที่นี่มื้อนี้ป้าก็พาออกมาเมืองหน้าบ้านค่ะ เฮามาเมือง นี่ ต้นกล้วยไม้ป้าซื้อมา ปลูกเอาไว้โอ้ทุกเที่ยมันบ่ได้ออกดอกจั่งซี้เด้เที่ยวนี้ออกดอกค่ะ งามค่ะแม่นออกแต่ใบนี่แตกใบซื่อๆป้าก็ยังว่างามแล้ว อันนี้มีแตกดอกแตกกิ่งออกมาแล้วมันโรย โรยแล้วค่ะป้าก็ได้ถ่ายอยู่เที่ยวสองเที่ยวอยู่
ปิดเสียง
งามอยู่ค่ะ นี่นี่อันนี้ต้น ต้น อ่า ต้นแคป่าค่ะ เออ ต้นแคป่าเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะเขียวชะอุ่มโอ้เพิ่นแตก ใบถือฝน ค่ะ งามค่ะสวยงามสวยงามอืม ป้าก็เว้าคำใดคือสิบ่เป็นดอกจ้ะ นอกจากสวยงาม พู้นน่ะ <laughs> เนี่ยดอกดอกแคเพียเต็มอ้ากยากอยู่โอ้ยขาวเต็มถนนอยู่ค่ะดอกแคก็ได้ ค่ะค่ะ นี่
คือบ่เก็บเอาดอกแค่
นี่ อืม
ไปมา
นี่นี่นี่
แปลกเนาะ
นี่
งานมัน
เห็นบ่คะ
เดี๋ยวขึ้นไปบ่เห็น
นี่
ดอกมันอันรถเราก็จะเอาหลังตัวมันอยู่ฟัง
ยามนั้นจากมันลงมาแต่ไส
นี่
นะ
ยามนั้นจากมันลงมาแต่ไส
นี่
เดี๋ยวขึ้นไป
ค่ะ
เอาต้นตา
อืม
เรื่องของจะบ่ทันแล้วเลย
เพีย สวยโอ้ มาหยังหือ นางคนงาม นางคนงามสิมาซอยเก็บดอกแคบ่ นี่ หน้าหน้าเพิ่นคือหน้าหมา หมาล่าเนื้อหมาอิหยังไปผู้งามเด้ค่ะ
จอ
ค่ะหมาจิ้งจอกเออ
ดูผสม
งาม ป้าก็ นั่ง ถ่ายก็บ่ค่อยได้ นี่ นี่
จาก
ขาบ่ค่อยดี นั่งคุกเข่าคุกหยังก็บ่ค่อยได้ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่นี่ เต็มเลยค่ะ นี่นี่นี่ พุ่นอีกต้นหนึ่ง พุ่น พุ่น นี่ ตกลงมา มันอยู่กลางถนนเนาะ รถ รถก็เหยียบ รถก็เหยียบพร้อม นี่ อืม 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 ค่ะ อืม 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 งามเด้ค่ะ เนี่ย ขาวจ้านผ่าน ขาวจ้านผ่านดิ อืม พอหมดฝนแล้วนี่เพิ่นก็สิหมดแล้วล่ะค่ะ ก็สิบ่ได้เห็นดอกแคป่าอีกแล้วเด้อ ก็สิรอฝนปีหน้าพู้นล่ะค่ะ จั่งค่อยสิได้เห็น ดอกแคป่าเพีย งาม อืม อืม บัดทีนี้ มาเบิ่งต้นไม้ค่ะ ต้น มันชื่อดอกอิหยัง ป้าก็บ่รู้ แต่เนี่ยสวยมากค่ะ สวยอีหลี สีม่วง ป้าสิเอามาปลูก ในบ้านป้าอยู่ อืม ป้ามักสีนี้อะ สีม่วง นี่นี่ ตอนงานพระพี่นางเด้ค่ะ งานพระพี่นางก็มีนี่ล่ะ ค่ะ นี่ สวย สวยค่ะ
ด้วยนี่เรียบร้อยแล้วเด้อในกับข้าวแม่
จ้ะจ้ะ นี่พระพี่นาง อืม อืม หญ้าขึ้น มีต้น หวานสี่ทิศนำ ค่ะ อืม อืม สวย สวยค่ะ แค่นี้เด้อค่ะ